แต่ว่าก่อนอื่นใดนะคะ ต้องขอความเอ่อขอแสดงความยินดีกับหนุ่มคนนี้นะคะ หนุ่มกันนภัทรค่ะ บัณฑิตใหม่ป้ายแดงจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้เข้ารับพระเอ่อพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
นี่นะฮะเป็นภาพบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากแฟนๆนะครับเต็มไปด้วยความอบอุ่น
ค่ะ
แน่นอนว่าต้องมีคุณพ่อคุณแม่นี่นะฮะแล้วก็จะมีแก๊งเพื่อนซีเขานะ
ค่ะ
สี่โพธิ์ดำนะครับแก้มนี่แก้มแก้มนี่มาพร้อมดอกไม้ตลอดนะฮะโดมนะฮะมาเป็นโดเรมอน
โดมโดมมาพร้อมอะไรอ่ะ
มาพร้อมพุงนะฮะแล้วก็น้อง
เอ้า
น้องตั้มน้องตั้มนี่แก๊งสี่โพธิ์ดำมาครบทีมเลย
เอ แน่แล้วก็ตั้มโอ้ถือดอกไม้เข้ากับเสื้อมาก
อ่า
นี่วันนี้เขาถ่ายรูปแบบภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวอะคะ
เก็บเสียงด้วยแล้วนี่อะไรฮะ
นี่อะไรนี่อะไรนี่พีคสุดพูดเลยอ้าวหล่นโธ่โตโน่
เอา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 
อุตส่าห์แต่งแมสคอตหมีเพชรมาเต็มเต็มดู
โอ้
โอ้โห นี่ แก๊งอสรพิษไง เรียกว่าเป็นพี่ชายคนโตของแก๊งอสรพิษ
อ๋อ
นี่คือทำเพื่อน้องมากเลยนะ
ครับ
ยอมลงทุนแต่งตัวขนาดนี้
เออ
แล้วก็ยังมีคนอื่นอีกเยอะแยะเลย
นะฮะ
พี่น้องเดอะสตาร์ด้วยกันนะคะ
ครับผมนี่นะฮะก็นอกจากเพื่อนในวงการบันเทิงนะฮะแฟนคลับดูครับคุณ
โอ
แฟนค้ลับเยอะมากนะฮะแล้วก็มีของขวัญมารับขวัญบัณฑิตใหม่นะครับเป็นอะไรรู้ไหมฮะ
อะไรคะ
ทองคำหนักสิบบาท
<coughs>
นั่นนะฮะไม่ใช่ตำใดนะฮะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอคะเหมือนจังเลยอะ
ไม่ใช่ฮะ เอ่อทองคำทองคำ
เห็น เห็นถือถือนึกว่าให้ save งาน
ไม่งั้นผมขอยืมเซฟบ้างนะฮะแล้วก็ยังมีเงินสดอีก สองหมื่น บาท
โอ้
เอาไปฟังเสียงกันดีกว่าครับ
ค่ะ
อาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับก็เพิ่มมาสองปีเรียนหกปีนะครับผมเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมหมอไปพร้อมแพทย์นะครับผมเรียนหกปีแต่ว่าก็ ดีใจครับที่จบได้แล้วก็พยายามพยายามอย่างถึงที่สุด
กว่าจะจบได้ใช่ไหมคะแม่ก็ บนด้วย <laughs> คืออยากให้จบนะคะบอกว่าหกปีบอกการจะการจะไหวไหมไหวเพราะเห็นเขาดูหนังสือหนูตีหนึ่งกลับจะทำงานมาตีหนึ่งมาดูหนังสืออ้าวหลับไปแล้วเราก็การพอพอการเขาก็สะดุ้งตื่นดูหนังสือต่ออะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็สงสารบางทีต้องหันกลับไปมองกลับกลับหลังหันไม่อยากมองภาพลูกที่เหนื่อยอะเหนื่อยซบใช่ใช่สงสารค่ะดีใจในวันนี้ที่กัน
ครับ ครับ
ทำสำเร็จแล้วก้าวก้าวแรกของการรับปริญญานะคะ
ก็มีความรู้สึกเดียวกับคุณแม่เป็นวันที่รอคอยแล้วก็มีความสุขมากๆดีใจบอกว่าน้ำตามันออกมาเองนะฮะมันมันเป็นวันที่ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนแหละนะเห็นลูกประสบความสำเร็จ ทุกๆเรื่องโดยเฉพาะวันนี้เป็นเป็นเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็ก็ภูมิใจมากๆ
อื
โหคุณพ่อคุณแม่ปลื้มใจมากนะคะ
ม
โดยเฉพาะคุณแม่จำได้ไหมว่าเราเคยเสนอข่าวว่าหนุ่มกันเนี่ยเขาใส่ชุดคุยไปหาคุณพ่อคุณแม่
ฮะ ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณแม่นี่คือน้ำตาไหลเลยอะ
เซอร์ไพรส์
ค่ะ
ใส่ไปเพื่อจะถ่ายรูปแรกก่อนกับที่บ้านนะฮะที่บ้านแล้วนี่ก็มาถ่ายจริงๆที่งานอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ ก็เมื่อกี้ฟังดูคุณแม่พูดเราก็รู้เลยว่าคุณแม่ดีใจมากๆที่กันมีวันนี้
ใช่แล้วครับผม
นะ